ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมช่อง jumnong farm นะครับ วันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆ ไปดู ต้นมะขามเทศ ป่านะครับ ที่ผม ได้ตัดออกแล้วก็ได้เสียบยอด ต้นมะขามเทศสีชมพูไว้นะครับผม ซึ่งมะขามเทศป่านี่ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมทีนี้ผมก็เอาผักหวานมาปลูกไว้ข้างล่าง ทีนี้พอ ตอนแรกก็กะว่าจะให้มันเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับแต่ทีนี้ มันเริ่มใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มันมีหนามปัญหามันคือมีหนามเยอะ ผมก็เลย ตัดมันออกนะครับ แล้วก็เอายอด มะขามเทศพันธุ์สีชมพูมาเสียบไว้นะครับ ไปดูกันเลยว่ามัน เป็นยังไงครับผม ครับ ก่อนเสียบยอดนะครับผมได้ทำ ร่มพรางแสงไว้ครับผมเสียบประมาณช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผม ซึ่งมันเป็นช่วงนั้นมันจะเป็น ช่วงที่แดดแรงมากครับผม ถ้าไม่พรางแสงไว้นี่ ยอดอาจจะไม่เป็นนะครับเลยต้องมาตัด ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ครับ ทีนี้ผม คือถุงนี้ผม ได้มาเปิดออกไว้ก่อนแล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับเพื่อให้มันรับแสง แล้วก็ได้รับอากาศข้างนอกนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ก็ จากการเสียบยอดนะครับ ก็ติดแล้วครับผม มีตายไปต้นหนึ่งครับต้นนี้ นอกนั้น อ๋อตายสองต้นครับผม นอกนั้น1 2 3 4ติด4ต้นครับผม ทีนี้มันจะขึ้นแขนงมา ข้างๆนะครับ ตัวนี้ต้องเอาออกนะครับ เด็ดออกนะครับ เพื่อให้ น้ำเลี้ยงไปเลี้ยงที่ยอดที่เราเสียบนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับผม ฝั่งนี้ก็ ตายไป2นะครับ ผมเสียบไว้ 1 2 3 4 5 6 6 ยอดนะครับ ตายไป2นี่มันขึ้นแขนงก็เด็ดออกนะครับ ครับ ทีนี้เราก็ทา ปูนแดงนะครับผม ทาตรงรอยแผล ว่ากัน ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ กันเชื้อรานะครับ ครับ ก้านที่อยู่ข้างในผมจะเด็ดออกนะครับ ให้มัน เอาก้านที่ เอายอดที่ไปข้างนอกนะครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้ทาปูนแดงกันเชื้อราไว้แล้วนะครับผม ทั้งสองตอเลยนะครับ ครับ นี่เป็นต้นผักหวานป่านะครับ ที่ผมปลูกไว้ใต้ต้นมะขามเทศนะครับ ต้นนี้อีกต้นนึงครับ พอดีพอปลูกเสร็จก็จอมปลวก ก็มาขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่จอมปลวกก็ขึ้นมา ทับ แต่ผักหวานป่าก็ไม่ตายนะครับ นี่ครับ จอมปลวกขึ้นทับใบหมดแล้ว ต้นก็พยายามจะขึ้นมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่เห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ